ครับผมเฮียครับสำหรับที่นี่เห็นมีแต่วัวพม่าเนาะ
ครับครับ
เห็นบอกว่าอัตราแลกเนื้อดีมากเลย
ดีมากเลย
แล้วถ้าเทียบกับเล่มั่นนี่ยังไงครับ
เล่มั่นเท่าที่ขุนมา ไม่ไม่ไม่เข้าท่าผมว่านะหนึ่งอาจืจะเอ่อวัวนำเข้าวัวเข้าเข้าคอกเนี่ยวัวเข้าขุนเนี่ยอายุไม่ถึง
อ ม อืม
อายุไม่ถึงการแลกเนื้อไม่ work
แต่ตามที่ประสบการณ์นี่คือวัวพม่านี่ตอบโจทย์แน่นอน
ตอบโจทย์แน่นอนอ่าตอบโจทย์อ่าตอบโจทย์นี่ก็สามสิบหกสามสิบเจ็ดวันน่าจะ
โอ้ครับผม
ได้วันหนึ่งประมาณสองกิโลก็หกสิบเจ็ดสิบกิโลละ
อืม
เออเออ
ขึ้นเร็วมากเลยแล้วถ้าอย่างเล่มันนี่ขึ้นยังไงครับ
อ่าใช่ มันขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอายุที่เอาเข้ามาขุนมันไม่ได้
อ๋อมันไม่ได้ใช่ไหม
มันขึ้นช้า
โอ้
ขึ้นช้าขึ้นแต่ใช้เวลาสี่เดือนน่ะ
โอ้ครับผม
เออระยะเวลามันต่างกัน
อืม ต่างกันเยอะเลยค่าใช้จ่ายก็ต่างกัน
ใช่เนี่ยก็บอกเออค่าใช้จ่ายก็ต่างกันนี่ก็บอกเก้าสิบวันนี่หกสิบวันจะเอาอยู่ไหมอ่ะ
ครับผม
อ่าดูโหนกดูน้ำจะล้มหมดแล้ว
<laughs> ครับผมโลกอะไรจะล้มหมดแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหม
เขาเรื่องอะไรเพราะว่าพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ขามันเล็ก
อืมครับผม
อ่า ขามันเล็กมันจะรับน้ำหนักเขาไม่ไหว
โอ้ครับคือกระดูกเขาเล็กนี่เองแต่เนื้อเขาเยอะ
อืม เนื้อเขาเยอะ
ครับผม
เนื้อเขาเยอะ
ครับผมสวัสดีครับผมผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอัจชาฟาร์มนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนเฮียแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าผมอัตพงศ์พุทธหอมนะครับอัตชาฟาร์มแล้วก็อัตชาโซล่าเซลล์อ่าหลักๆก็ทำโซล่า
ครับผม
อ่าลองๆก็ทำวัวแล้วแต่ว่า อ่าเทศกาลช่วงไหน ที่จะมี ที่จะงานชุกในช่วงนี้ก็ฝนเพิ่งเริ่มตกที่ผ่านมาก็โซล่าเซลล์ก็ drop ลงแล้วก็มาเลี้ยงวัวอ่าศูนย์เก้าแปดสองสามหนึ่งสามสี่สี่แปดครับ
โซลาร์เซลล์เนี่ยผมอยากสอบถามว่าอย่างเช่นแผงหนึ่งเนี่ยราคา rate ประมาณยังไงครับ
อ่ามีหลายราคาทั้งมือหนึ่งมือสอง
มือหนึ่งมือสอง
อ่ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับแล้วใช้เรื่องก็เกี่ยวกับปั๊มน้ำแล้วก็แสงสว่าง
ครับผม
ภายในฟาร์มเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจาก
อืม
ไฟฟ้าหลวง
ครับผม
เราก็ทำโซลาร์เซลล์ระบบ off grid ผลิตไฟฟ้าใช้เองทั้งกลางวันกลางคืน
ครับผม
เรื่องน้ำเรื่องท่าแล้วก็มีปั๊มโซล่า ปั๊มขึ้นถังน้ำแล้วก็ปล่อยไหลตามธรรมชาติว่าเราจะใช้อะไรยังไงตลอดครับอืม
ครับ อืม คือที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทำเอง
อืมครับผม
ออกแบบเองอะไรทุกอย่างก็ ลูกค้าผมก็เยอะนะครับโซล่าเซลล์อัตชาสภาที่
ครับ
ทราบกันดีรู้จักกันดีเนาะ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็มาทำฟาร์มวัวด้วยครับ
ฟาร์มอัตชานี่เปิดได้กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่หนึ่งกว่าหนึ่งกว่าหนึ่งครึ่งเนาะได้ได้ประมาณหนึ่งครึ่งปีครึ่ง
หนึ่งครึ่ง ฟาร์มอัตชานี่คือเป็นแนวไหนครับประมาณว่าเป็นฟาร์มสายขุนหรือว่าเป็นแบบไหนครับ
อ่าเริ่มแรกเริ่มแรกยังคิดอะไรไม่ออก
ยังคิดได้ไม่ออก
อ่า หาซื้อวัวมาวัวสาวๆงบเรามีน้อย
ครับผม
อ่าซื้อสาวก็เลี้ยงมาปีกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะออกลูกเริ่มจะตั้งท้องเยอะแล้วตอนนี้
ครับผม
เรามองว่าวัวต้นน้ำนี่มันทำเงินได้ช้า
อืม
อ่ากว่าจะได้แต่ละตัวมันใช้เวลาปีสองปี
ครับผม
ก็เลยต้องมี
วัวขุน
วัวขุนขึ้นมา
ครับ
อ่าที่มาที่ไป
อืม
ก็ เกษตรกรหลายท่านก็สนใจมาแวะเวียนมาดูงาน
ครับ
ปรึกษาหารือผมก็ยินดีให้คำปรึกษาหารือนะ
ครับผม
ถ้าจะเอารายละเอียดลึกต้องมา
ต้องมา
ต้องมาเองครับ
ครับ
โทรได้ไม่เกินรายละสามนาทีห้านาทีแค่นั้นแหละครับเพราะมันเยอะ
<laughs> เวลา เวลาน้อยเนาะ
เวลาน้อย
ครับผม
แล้วก็ไม่เข้าใจต้องมาเห็นกระตา
ครับ
เราเห็นกันสดๆถึงจะอธิบายให้เข้าใจเนาะเออเพราะว่าประสบการณ์ที่เลี้ยงมาลองผิดลองถูกมันมาเยอะ
อืม
คันจะคุยทางโทรศัพท์ผมว่ายังไงก็
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ครับผม รายละเอียดยิบย่อยเยอะ
เยอะมากเยอะมากมาก
ครับผม
เยอะมากครับครับ
วันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี ติดตามให้จบนะครับผม วันนี้ก็คือส่งตลาดไหนบ้างครับ อัจฉาฟาร์มเนี่ย
เอ่อวัวขุนก็จะส่งให้กับพ่อค้าที่ทำ contact กันอยู่
ครับ
อ่าถ้าไซส์ใหญ่ๆเขาคงจะส่งเวียดเวียดนาม
ส่งเวียดนาม
อ่าไซส์เล็กไซส์สี่ร้อยห้าร้อยไซส์ห้าร้อยนี่เขาส่งออกถ้าต่ำกว่าห้าร้อยก็อยู่ภายในประเทศตอนนี้มันไม่เพียงพอ
ครับผม
อ่าความหมายคำว่าเอ๊ะหลายท่านทำไมวัวมันล้นตลาดไม่ใช่ครับเลี้ยงวัวให้มันได้คุณภาพ
ครับผม
เลี้ยงไม่ได้คุณภาพขายไม่ออก
อืมนี่
ครับอืมปัญหาอยู่ตรงนั้นเอง
ปัญหาอยู่แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงคุณภาพเนื้อคุณภาพเลี้ยงขุนได้คุณภาพพ่อค้าก็มาหาเอง
ครับ ที่เขาบอกว่าช่วงหลังๆนี่คือส่งออกเวียดนามไม่ได้นี่จริงไหม หรือว่าส่งได้ตลอด
ส่งได้ตลอด
ส่งได้ตลอด
ใช่ครับวัวตามสเปคที่เขาระบุ
นี่
ได้ตลอด
อยู่ที่คุณภาพด้วยไหม
อยู่ที่คุณภาพหลักๆเลยครับ
อืม ครับผม
เออเพราะว่าทางต่างประเทศเขาเน้น เน้นเนื้อที่มีคุณภาพเนื้อแดง
อืม ครับ
บ้านเรายังยังไงก็ได้ขาวๆดำๆแดงก็กินได้แต่ว่า เมืองนอก หรือว่าต่างประเทศนี่ เขาไม่เอาเลย
โอ้ไม่เอาเลย
เนื้อต้องดีต้องแดง
อืม ครับผมโอ
นะประมาณนี้ถึงจะขายได้
้ เขารับยังไงครับ ต่อวันนี่
เท่าที่ไป ศึกษาดูงานตลาด ของพ่อค้า เวียดนามเนาะฝั่งสปป.ลาวฝั่งคำม่วนอ่ะ
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาได้แค่ตัววันละห้าร้อยตัวเขาต้องการเป็นพันตัวต่อวัน
โอ้
ครับต้องการพันตัวต่อวัน
พันตัวต่อวันเลย
ใช่ไม่พอ
อืม
ไม่พอ
แล้วทางอาชาฟาร์มนี่ก็คือขุนไว้ประมาณกี่ตัวได้ครับ
ตอนนี้สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัว
ครับเออ
รับซื้อด้วยไหมครับ หรือว่ายังไง
เออไม่รับซื้อ
ไม่รับซื้อ
เพราะว่าผมต้องใช้เวลา
ในการขุน
เออไม่ใช่ในการหา วัวเข้ามา
ครับ
เออสิบกว่าตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะเดินหาตามตลาดเรื่อยผมไม่มีเวลาขนาดนั้น
อืม ครับผม
นะก็เลยต้องให้จัดเอ่อให้ทางพ่อค้าที่เขารับซื้อวัวจากเราเลยให้ให้เขาเป็นคนหาวัวให้
ครับผม
พร้อมหัวอาหาร
อืม
มันจะได้จบทีเดียว
โอ้ครับผม
ว่าวัวเข้ามาขุนมีสเปคหรือว่ามีคุณสมบัติที่เขาต้องการ
ครับ
นะฮะอาจจะจ่ายเพิ่มสูงหน่อยนึงแต่แล้วก็มันจบ
อืม ครับ
จบนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปหาวัวขุนกันนะครับผม
ได้ครับได้
อันนี้ผมไปทุกทุกที่เลยนะผมไม่ค่อยเจอแบบนี้นะผมนี่
อ่า
นี่แกลงรายละเอียดยิบย่อยดีมาก
อ่าเรารู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรผสมพันธุ์เมื่อไหร่
<laughs> ครับผม
อ่านี่เป็นต้นน้ำ
ฝั่งนี้จะเป็นวัวต้นน้ำทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
มีประมาณกี่ตัวฝั่งนี้ครับ
น่าประมาณยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัว
ใช่ครับเออยี่สิบกว่าตัว
อืม ก็คือมีวัวต้นน้ำมีวัวขุนด้วย อืมครับผม
ใช่เพราะว่าจะรอเอาจากต้นน้ำไปขุนมันใช้เวลานาน
ครับผม
เออ
เเดี๋ยวมาดูวัวขุนกันเลยครับผม
เออ ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากต้นน้ำ
ครับผมอืม
อ่าได้จากต้นน้ำอ่าอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวขุนสายพันธุ์
วัวขุนครับผม
นำเข้าจากอ่าพม่าเรียกวัวเปรี้ยวพม่า
อ๋อ
ครับนี้ก็ใช้เวลาขุนได้ประมาณวันที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
ครบวันที่หกสิบน่าจะปล่อยออกได้
ผมอยากถามว่ามีการขุนแบบระยะแบบไหนบ้างครับ
อ๋อจริงๆแล้วการขุนวัวในเมืองไทยอุนไทยวัวบรามันวัวเล่เขาจะใช้เวลาขุนสองปีเอ้ยสองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีสี่เดือน
สองปี สี่เดือน
สี่เดือน
อืม
สี่เดือนมันก็เอาวัวเข้ามาเอ่อมันค่อนข้างจะมีปัญหาว่าวัวเมืองไทยตอนนี้วัวหน้าแก่หูสั้นน่ะ
วัวหน้าแก่หูสั้น
หูสั้นน่ะหนังบางเนี่ย
ครับผม
ในเมืองไทยมันจะมันมันมันเหลือน้อยแล้ว
อ๋อ
อ่ามันเหลือน้อยถ้าเอาวัวที่มีไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวมาขุนเนี่ยมันไม่ได้ผล
อืม ครับ
มันไม่ได้ผล
โอ
เอ่อกินไป้ทำกระดูกหมดเข้ากระดูกไม่ได้เนื้อ
ไม่ได้เนื้อ ครับผม
เอ่อนี่ก็ให้เอ่อพ่อค้าที่รับซื้อหาให้นำเข้าจากเพื่อนบ้านเราพม่านะเออก็เป็นไอ้หน้าแก่ๆทั้งนั้นสองปีครึ่งอ่าสองปีครึ่งขึ้นไปเออสองปีขึ้นไปเนี่ยพวกนี้เขาเนี่ยอ่า
ครับ หน้าแก่ๆ ครับผม ครับผม
ระยะการขุนเนี่ยตามโปรแกรมคือเก้าสิบวันตอนนี้หกสิบวันเนี่ยนี่วันที่สามสิบเจ็ดแล้วอีกผมว่ายี่สิบกว่าวันมันจะเอาน้ำหนักตัวเองจะไม่ไหว
อืม ครับผม
เอ่อก็ต้อง
แต่ละตัวนะครับผม
อ่าสังเกตดูด้านหลังด้านหลังจะขึ้นเป็นร่องแล้วนะ
ครับผม ด้านหลังด้านหลังจะขึ้นเป็นบ้องเลยครับผม
เออเออเป็นร่อง เออเป็นร่องเลยฮะแล้วจะออกท้ายอ่าแล้วก็จะออกท้ายต่อนี่คือ
นี่นี่ครับผม ครับผม
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ใกล้
เดี๋ยวไปดูครับผม
นี่ นี่คุณนี่ประมาณนี้เลยนี่นี่อันนี้ใกล้เคียงช่องนี้เลยนะครับ
อ๋อ นี่ทรงนี้นะครับผม อันนี้เขาเรียกวัวพันธุ์อะไรครับแบบนี้
วัวพันธุ์พม่า
พันธุ์พม่า
เอ่อวัวเปรี้ยวพม่าเรียกวัวเปรี้ยวพม่า
อ๋อ ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์แบบนี้ครับ
ก็คือที่เอ่อเพื่อนบ้านเราเขามีวัวที่มีคุณสมบัติ มีอายุแล้ว
อืม
อ่ามีอายุแล้วนะครับซึ่งเอานำเข้าทีเดียว
ครับ
ออกเป็นวันเดียวอะไรจบเลยอ่า
โอ้ครับ
ครับเมื่อมันได้อายุมันแล้วเอามาขุนมันง่ายแล้วก็ขึ้นไวนะ
ส่วนมากจะเริ่มที่อายุเท่าไหร่นะครับ
สองปีครึ่งครับ
สองปีขึ้น
สองปีครึ่งสามปียิ่งดีเลย
อืม
อ่าฮะ
ยิ่งแก่ยิ่งดี
ยิ่งแก่ยิ่งดี
ครับผม
อ่าฮะอาหารข้นให้เนี่ยมัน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 คุ้มค่าเนี่ยผมว่าเนี่ยคุ้มค่าที่ผ่านมาเนี่ยเอาอายุไม่ถึง
อันนี้อาหารคนทั่วไปเลยไหมครับหรือว่า
อ้อสูตรพิเศษของพ่อค้า
อ๋อสูตรพิเศษของพ่อค้า
สูตร ของแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้อัจฉาฟาร์มสามารถเผยแพร่ได้ไหมสูตรของอัจฉาเนี่ย
ไม่ได้ครับนี่ของเออไม่ได้เลยเออตอนนี้เราเราเขาไม่ให้เลย
ไม่ได้ใช่ไหม นี่ครับผม เขาไม่ให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาไม่ให้เลยเออก็หลายค่ายมาคุยมาดู
อืม ครับ
เอออยากจะขอสูตรของเราตีเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ของใครของมัน
โอ้ ของใครของมัน
เออเจ้าไหนเออคือเป็นค่ายๆไป
ครับผมอืม
เออค่ายใครค่ายมันแล้วแต่ความสามารถของแต่ละค่ายที่จะคิดค้นสูตรหัวอาหารค้นขึ้นมา
โอ้ครับ
เออพวกนี้เพราะว่าเขาก็ต้องรักษาลูกฟาร์มของเขาไว้
โอ
แล้วก็เป็นลูกฟาร์มอีกรายหนึ่ง
้ ครับอืม
นะ ลูกฟาร์ม
แล้วอย่างเช่นแบบว่า คือรับสมัครเป็นลูกฟาร์มลูกอะไรไหมที่นี่
เอ่อรับแต่ว่าผมก็แนะนำต่อ
อ๋อครับ
เออผมเออผมก็ส่งต่อ
ส่งต่อ
อ่าส่งต่อ อ่าผมไม่เอา
อืม
เออร่ำรวยเมื่อไหร่ก็คิดถึงกัน เออไม่ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ครับผมอืม
เออเออต่างคนต่างคิดต่างทำแล้วก็ให้คำแนะนำได้เออให้คำปรึกษาแนะนำได้เนี่ย
ก็คือตลาดเวียดนามอะไรนี่คือรับตลอดรับแบบไม่อั้นเลย
ทั้งเวียดนามทั้งไทยครับรับไม่อั้นครับ
ครับผม
อ่า
อืม
รับไม่อั้นแต่ว่าให้มันมีคุณคุณสมบัติคือว่าเป็นวัวที่มีเนื้อคุณภาพเนื้อคุณภาพนะ
แล้วอย่างที่แบบว่าคนทั่วไปอยากเอาไปส่งเขาเอาจะเอาไปส่งไหนได้บ้างครับ
เอาในโซนอีสานก็ส่งตลอดนะเจ้านี้เออโซนอีสานก็ส่งอยู่
อืม
เออส่งอีสานเออฮะส่งอีสาน
ครับ
เออมีเยอะ
มีเยอะ
เยอะตอนนี้ก็เห็นก็แจ้งมาว่าวัวเขาไม่พอ
ครับ
เดือนหนึ่งสี่ร้อยตัวเออ เดือนละร้อยตัว
ครับผม
เดือนละร้อยตัวช่วงนี้เนาะ เออคาดว่าปลายปีมันน่าจะมากกว่านี้มันน่าจะไม่พอ
ครับ
เอ่อวันละของเจ้านี้นะวันละสามตัวสี่ตัวคูณสามสิบวันก็ตกว่าเดือนละร้อยตัวงั้นเขาต้องมีวัวในในระบบของเขาเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยสี่ร้อยตัว
อืม
วนตลอด
ครับผม
วนตลอด
อันนี้คือการน้ำหนักเขาประมาณเท่าไหร่ได้ครับเกณฑ์ตามที่ตั้งไว้
เกณฑ์เอ่อเข้ามาสามร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้มันน่าจะสี่ร้อยกว่าสี่ร้อย
อืมครับผม
ยี่สิบสามสิบได้ประมาณนี้
ครับผม
อ่าฮะ ก็วันหนึ่งน่าจะได้อยู่สองกิโลเนาะเออประมาณสองกิโล
ครับอืม
หัวอาหาร
เขามีข้อดีไหมครับวัวสายพันธุ์แบบนี้
พอดีคืออัตราแลกเนื้อ
โอ้อัตราแลกเนื้อของเขาดี
ดีอ่าดีดี
อืม
อ่าฮะ
กินเก่งด้วย
กินเก่งด้วย
ครับผม
กินเก่งเลยเพราะว่าเขาอยู่อยู่กับต่างประเทศมาก็ ค่อนข้างจะอดอดอยากอยาก
โอ
เอ้ ออย่างในฟางนี่กินโอ้โหน่าดูเลย
กินน่าดูเลย
กินน่าดูเลย
การขุนที่นี่ก็คือใช้หัวหารกับฟางแค่นี้เอง
ใช่ครับหัวหวานกับฟาง
ครับผม
อันนี้ก็ รอให้มันกินให้เสร็จก่อนนู่น
ครับผม
ประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มค่อยมาให้ฟาง
โอ้ประมาณนี้
อ่าต้องต้องบังคับให้มันกินให้หมด
บังคับให้กิน
บังคับให้กินไม่มีฟางให้ช่วงนี้
อืมครับผม
เออต้องกินให้หมดนู่นหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มหมดเมื่อไหร่เราค่อยเติมฟางให้
ครับอืม
ก่อนที่เขาจะพักผ่อนไปแค่นั้นเอง
ก็ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามปรึกษากับอัจฉาฟาร์มได้
ได้ครับได้ครับได้ได้เออ
นี่ มาเยี่ยมเยียนได้อยู่เนาะเฮีย
มาเยี่ยมเยียนได้ครับโทรบอกล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้า
ครับผม
เนาะ
บางวันก็ไม่ว่างเนาะเฮียเนาะ
บางวันก็ไม่ว่าง
ยุ่งเหลือเกิน
<laughs> ช่วงนี้
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสละเวลามาให้ มาแชร์ความรู้ให้กับ เอฟ ซี นะครับผมนี่
เออเออโอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ